สาย remap รถเล็กรถใหญ่บิ๊กไบค์ของ Honda นะครับ ที่เป็น K-Line K-Line ก็คือต่อปลั๊กแดงนะของ Honda ทั้งหมดนะ ผมมีทำเป็น USB Type C แบบนี้นะครับ สายหาเสียบง่ายนะครับ มีไฟสถานะอยู่ในนี้บอกนะครับ วงจรนะครับ ไม่ใช่ opto สายตัวนี้มีคน test ให้ก็คือถ้าเป็น PCX จาก 7 นาทีจะเหลือ 5 นาที แล้วก็รุ่นอื่นจาก 5 นาทีจะเหลือ 3 นาทีนะครับ ก็เป็นสายความเร็วสูงนะครับผม หัวก็จะเป็นปลั๊ก OBD แบบนี้ให้นะครับ ลูกค้าสามารถไปซื้อสายแปลงเป็น K-Line แบบนี้นะได้ เพราะว่าถ้าไปใช้หัว K-Line ถอดเข้าถอดออกบ่อยๆหัว K-Line พังนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนสายใหม่ ก็ทำเป็นปลั๊ก OBD แบบนี้ ลูกค้าถ้าสาย K-Line พังเปลี่ยนแค่ตัวนี้100เดียวนะครับ ตัวนี้ราคา 2,000 บาทนะครับ พร้อมส่งสนใจทักมานะครับ